ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา คุ้งนางลอ มันคืออะไรฮะเรื่องนี้ฮะพี่ศักดิ์
อ่ะโอเคก็สวัสดีคุณเต้แล้วก็ ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ย หลายท่านอาจจะเคยได้ฟังแล้วหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะ
ครับ
แต่เขาจะเล่าแหละ หน้าด้าน
<chuckles> ผมยังไม่เคยฟัง
นะ
อืม
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมัยที่หนุ่มๆนะทำไม้อยู่
อืม
คราวนี้เราทำไม้เนี่ย เวลาเราลากไม้มาเนี่ยเราจะมาทางรถซะส่วนใหญ่
ครับ
ถ้าเต้แทนนะสมัยก่อนจะเห็นน่ะไม้ซุงอ่ะ
อืม
มัดโซ่
เห็นฮะ
ติดกับ10 ล้อพ่วง
ใช่ฮะ
แล้วลากเข้ากรุงเทพ นะ
ครับ ยาวๆเลย
นั่นแหละ
ยาวๆเลยตัวรถออกมา
ใช่
อ๋อ
เป็น10 เมตรน่ะ
ครับ
นะ ถ้าคราวนี้ว่า มันขนได้น้อย
อืม
มันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือทางน้ำ
อืมเยอะกว่า
เยอะกว่าได้ทีนี้ 50-60 ท่อน
เออ
นะแต่มันก็คงลาก ไม่ได้มากเพราะว่า เวลาอยู่ในน้ำเนี่ย
มันช้า
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มันช้าแล้ว ด้วยความที่ว่า พี่เบื่อที่จะนั่งรถ ก็เลยบอก ผู้ดูแลในที่โรงงานบอกเดี๋ยวจะไปทางเรือแทน
อืม
นะ
ครับ
เรือลากซุงเนี่ยแหละ แล้วเราก็พอพูดเสร็จสับเสร็จปุ๊บเราก็ได้ขึ้นแพ เรียกแพดีกว่า
อืมๆครับ
แพซุง นะ พอเราได้ขึ้นแพไปแล้วเนี่ย นะ เริ่มเดินทาง เรา มีความรู้สึกว่า ระหว่าง รถกับแพเนี่ยเฮ้ยแพนี่มันแบบ เฮ้ยได้ดูวิวแล้วก็ได้อยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วเราก็ แบบ เดินไปดูคือมัน ต้องบอกว่าแพซุงเนี่ย มันจะแน่นหนากว่านิดนึงแต่ก็จะมีช่องว่างแล้วของระหว่างซอกซุงเนี่ย ถ้าสมมุติเราเดินไม่ดีเราขาเราอาจจะติดในซุงได้
ครับ
แล้วก็ช่วงที่ต่อของเขาอะ ก็จะค่อนข้างห่างกว่า ไม่ห่างมากไม่ห่างมากเหมือนแบบ เหมือนแพเปียกที่สมัยนี้เราเล่น เรานั่งกันอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหม แล้วคราวนี้พี่เองเนี่ย ก็ แบบเป็นคนชอบน้ำอยู่แล้วเราก็เลยแบบ เดินเล่นไปทั่ว
อืม
ท่อนซุงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็ไปนั่งอยู่ตรง ริมท่อนซุงแล้วก็เอาขาลาน้ำไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่ง ไตเนี่ยไตก็คือคนขับเรือเนี่ยเขาก็ มีลูกน้องคนสนิทของเขาอยู่เขาได้รับคำสั่งมาว่าให้ดูแลพี่อยู่ด้วยเพราะว่า คือเอาง่ายๆว่ามีหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งคือพี่ใจ
อืม
เนี่ยก็คอยจะประกบเราคอยไปดูว่าเพราะหนึ่งเราเพิ่งขึ้น แพซุงครั้งแรก มันต้องบอกว่า มันก็มีทุกอย่างอ่ะมันมีกฎของมันเองอยู่ถูกปะ
อาๆครับ
ใช่ไหม นั่งรถ10 ล้อเนี่ย มันก็มีกฎของเขานะ นั่งแพก็มีกฎของมันอยู่
อืม ครับ
พี่ก็ นั่งโดยที่ว่าแบบ มัน เฮ้ยดีในความรู้สึกก็คือเฮ้ยมันดีกว่านั่ง รถ10 ล้อ
นั่งรถเออ
เข้ากรุงเทพเพราะว่าแบบโหทั้งเมื่อยทั้งแบบ เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่นั่งแพนี่โอ้โหลานะดูอยู่สองข้างทาง แต่มันไปค่อยๆไปเนี่ยมันไม่ได้แบบวืดเหมือนรถ10 ล้อเลย แต่เราก็ได้ความรู้สึกตรงนั้นหลังจากที่พอมาถึงคุ้งหนึ่งเราถึงโค้งเนี่ยมันจะเป็นแบบทางโค้งอ่ะมันเหมือนอ่ะ อย่างท่านตะกี้นี่เชื่อเป็นโค้งอะไรนะโค้งแล้วก็จะมีแบบ ประมาณแบบ ไปช่วงที่ว่า ตีโค้งเรือเวลาตีโค้งมันไม่เหมือนรถตีโค้งนะ
ครับ
แล้วพี่ก็ตะกุย ขาอยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งระหว่างที่เขาตีโค้งมา ตอนจังหวะนั้นน่ะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนมาจับ ขาพี่อ่ะไอ้
เออ
เฮ้ยนี่นะครับมีคนมาจับขา
เออ ในน้ำอะนะ
เราก็ร้องวากดิ
เออ
เฮ้ยใครอะไรเหมือนกับว่า ปลามาต่อหรือว่าเฮ้ยมีเคหรือเปล่าเราก็ตกใจไปถึงนั้นใช่ไหมล่ะ
เออๆครับ
แล้วหลังจากนั้น เฮ้ยมีอะไรจับขาพี่ใจนี่อยู่แบบเดินเดินพี่ใจก็รีบวิ่งเข้ามาแล้วก็ลากตัวเราเข้ามาช่วงระหว่างที่ว่า เรือกำลังตีเข้าคุ้งอ่ะแล้วมันก็เหมือนกับแรงมีแรงเหวี่ยงอ่ะ
อืม ครับ
พอมันแรงเหวี่ยงเสร็จปุ๊บพี่ใจลากกับชุดเราขึ้นมาเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราเห็นแวบแรกอ่ะที่เรามองว่าอะไรที่มันเกาะขาเรา เราเห็นเป็นมือคนเราเต้มันเกาะขาเรายุ่ง
โอ๊ ย
เพราะ
มือ
เราเห็น เราก็ตะโกนเลยดิว่าผีผีผี
เออ
ซึ่งตอนนั้นกลางวันแสกๆเป้
ครับ
แล้วบอกว่า ผีพี่ใจก็มองออกไป แกก็เห็นเหมือนกันคือมีมือมาเกาะขาเราอยู่
โอ้โฮ
เกาะอยู่ต้นขาแล้วว่า
อา
แล้วเราก็ แบบ พี่ใจเขาเลยด้วยความที่ว่า เข้าโค้งแล้วมันตีโค้งเนี่ยมันก็มีแรงสะบัดของมันอยู่นิดนึงถูกปะ
ครับ
บวกกับแรงที่พี่ใจดึงเราขึ้นมาด้วยเนี่ย เราก็ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บไอ้ที่เกาะขามันก็ต้องขึ้นมาด้วยถูกไหม
ครับ
พอมันขึ้นมาเสร็จแล้วเราเห็นภาพเต็มๆแบบเป้
อา
โอ้โหแบบ
อะไร
ช็อกเลย มันเป็นศพคน
โอ้โฮศพ
แล้วศพเนี่ยมันอยู่ระหว่างกับพี่เนี่ยคือระยะประชิดเผาขนน่ะ
อืม
แล้ว คือเขาหลุดขึ้นมาครึ่งตัวแค่นั้นเอง
อื้อฮือ
พอครึ่งตัวแล้วเราก็มองไปที่หน้าของเขาอะ คือขึ้นมาเนี่ยคือเท้าเราอะเกี่ยวตรงซอกแขนอะตรงแขนหนีบของเรานึกภาพออกปะ
ครับ
นั่นแหละเราเกี่ยวเขาขึ้นมาด้วย มือเขาถึงได้มาเหมือนแบบเกาะขาเราไง
อืม
แต่จริงๆแล้วปลายเท้าเราไปเกี่ยวเข้ากับตัวเขาอะ
เออ
ตรงไอ้ซอกแขนเขาอะ พอเอาดึงขึ้นมาเสร็จพี่มองเสร็จโอ้โหพี่แบบ
อื้อฮือศพอืม
หมดสติ เราไม่คิดว่า เฮ้ย เรามาล่องทางน้ำแล้วเรามาเจอเรื่องพวกนี้
โอ้
นะ หลังจากที่สติ กลับไปแล้วเนี่ย พี่ก็ฟื้นขึ้นมา
ครับ
โกงอ่ะ เขามาดู บอกลูกเป็นไงลูกคือเขาจะเรียกคือขนาดอายุมากนะท่านก็จะเรียก พี่ว่าลูกเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพอตื่นขึ้นมาโอ้โหเต้คำเดียวคือไข้ขึ้นปากสั่น
อืมครับ
ผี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 อย่างนี้เลยอ่ะ
เออๆ
คือสติแทบหลุดออกเขาก็บอกขวัญมาขวัญมา พอเสร็จแล้วบอก เขาก็บอกว่า ใจ ตกลงอ่ะศพออกขึ้นมาแล้วหรือยัง พี่ใจก็บอกเอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วกง อันเดียวก็เอาศพไปไว้ที่ท้าย แผซุงนะ
อืม
ทุกคนจะได้ไม่กลัวแต่ทุกคนใครก็ตามที่อยู่ตรงนั้นมันก็ต้องกลัวถูกไหมเป้
ถูก
อยู่ๆก็มีศพขึ้นมา
โอ้โฮ
ท่วงขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
โอ้พี่เองก็ซึ่งแบบ แต่ว่าไข้จะขึ้นอ่ะกงเขาก็เลย แบบ คือเขาเดินทางมาทางเนี้ยเขามีพิธีของเขาเขาก็เอาสมุนไพรอะไรมาเป็นคล้ายๆเป็นน้ำชาแล้วให้เรากินมันก็ดีขึ้นแต่เราก็ไม่ไหวอ่ะ
ครับ
เราก็นอนหลับไป หลังจากที่เรานอนหลับไปปุ๊บ นะตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าที่เราเจอศพเนี่ย ก็จะไม่ผิดก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามได้
ครับ
แล้วหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับเราก็มอง มันก็ยังเหมือนกับมีอาการที่แบบ ยังกลัวอยู่เพราะว่าในชีวิตยังไม่เคยเจอศพเป็น ระยะเผาขนนะเขาพูดตรงๆแล้วหลังจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บ
อืม
นะครับ
ครับ
พวก ลูกน้องเนี่ยที่ ต้องคอยพยุงแพมันหมายถึงว่าเวลาเข้าโค้งหรือว่า เวลาไปทางน้ำอะไรอย่างเงี้ย สมมติถ้าติดริมตลิ่งเกินไปเนี่ยเขาจะปิดเป็นแบบ คอยท้อง ให้ตัวซุงเนี่ยออกจากริมตลิ่ง
อา
ลูกน้องก็ให้กลับเข้ามาที่เรือ ตัวเรือเพื่อที่จะได้พักผ่อนกินข้าวกัน
ครับ
ไอ้ที่ตอนที่พี่ตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็คือประมาณสักทุ่มสองทุ่มได้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
อืม
แล้วพี่ก็ไอ้ตรงที่เรือกำลังว่างเนี่ยมันก็คือมันต่อกันอยู่ใช่ไหมเราก็มองข้างหลังไงเราจะมองเป็นโล่งออก เราเห็น แล้วสิ่งที่พี่เห็นเนี่ย นะ
ครับครับ
คือ มันมีคล้ายๆเป็นผ้าห่อศพอ่ะ
โอ้
แพทั้งหมดมีทั้งหมด17ท่อน
อืม
ประมาณนะ ที่จำเท่าที่จำได้ ศพอ่ะมันต้องอยู่ท้ายสุดถูกป่ะ
ครับ
แต่ศพอ่ะ มันอยู่มาอยู่แพท่อน ที่3ที่4
อืม
ที่เห็นว่าเฮ้ยทำไมตรงแพมันมีคล้ายๆแบบเป็นผ้าที่ห่อศพไว้อ่ะ พี่เขามอง พี่ใจเดินถือข้าวต้มมาเขาบอก พี่ก็เลยเรียกพี่ใจพี่ใจพี่ใจมาดูนี่เร็ว
อืม
พอมาดูนี่แล้วชี้ให้ดูพี่ใจเนี่ยอะไร
อา
ด้วยความรู้สึกเราก็ยังไม่รู้เพราะว่า ตรงระหว่างตรงเนี่ยเราจะแขวน บ้องไฟหรือ มีไฟ
ครับ
สำหรับที่จะ ให้เห็นได้ว่าเฮ้ยนี่กำลังล่องแพซุงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อให้ถ้ามีเรือสวนกลับมาเขาจะเห็นเรา มันก็ชัดเจนเลยว่าเห็นเป็น พี่ใจก็เฮ้ยตกใจเฮ้ยมันมาได้ยังไงไอ้เราก็ ฮะพี่ใจ อะไรมันคืออะไร
ครับ
พี่ใจก็มองหน้าก็บอก เออ เนี่ย
อืม
ไอ้เขาเรียกตีเล็กตีเล็กตีเล็กกินเขาต้องก่อน เดี๋ยว พี่ไปหาของก่อน
ครับ
ใช่ไหม แล้วแกก็เดินไปแล้วก็ แต่ก็มองเอ๊ะมันอะไรแล้วก็กินกินกินแล้วก็ กำลังหิวก็กินข้าวต้ม สักพักกงก็เดินมาพี่ใจเขาไปขับแทนกง
อา
บอกแล้วแกก็เดินลงไป แล้วแกบอกเฮ้ย แกก็ได้ตาม กงมาสักสองสามคนดิ ก็ตามไปเสร็จ พอได้ยินแล้วเราก็มอง พอมองไปเสร็จเนี่ย ไอ้คนที่ตามไปเนี่ยกงเขาไปเดินเดินเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ เหมือนแกก็นั่งลงแล้วไปนั่ง
ครับ
แกทำอะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งไอ้ คนที่ ตามแกไปก็แกก็งงมันก็ดูอยู่ สักพัก ไอ้สองคนนั้นน่ะ มันวิ่งกลับมาที่ตรงเรือ
เออ ครับ
นะครับร้องโวยวายผีผีผี
เฮ้ย
ผีแล้วคราวนี้เราก็มองเฮ้ยผีอะไร บอก พวกมึงขึ้นมาดิ
อืม
มันก็วิ่งขึ้นมาแล้วบอก เฮีย ผีผีผีอะไรของมึง บอกไอ้ตรงหอผ้าที่ของอยู่น่ะ นะพอเปิดออกมาเนี่ยคือมันเป็นร่างครึ่งท่อนถูกปะ
ครับ เออ
พอเป็นร่างครึ่งท่อนไอ้ร่างครึ่งท่อนนั้นอยู่ๆมันก็ตั้งขึ้นอ่ะ
อืม
มันดันตัวเองขึ้นมาแล้วคุยกับกงอ่ะ
โอ้โฮ ดันตัวเองขึ้นมา เออ
แล้วคุยกับกงอ่ะ ใช่ไหมไอ้สองคนนี้มันไม่เคยเจออย่างนี้มันก็วิ่งสิ
ครับวิ่งเหอะ
แล้วพอเสร็จตรงนี้กง เหมือนเราก็นั่งดูอยู่ตรงด้านหลังอ่ะ แล้วกงก็ เหมือนกับแกทำพิธีอะไรบางอย่างเสร็จปุ๊บแล้ว ศพมันนอนลงไป
ครับ
แล้วแกก็อยู่ไอ้สองตัวที่วิ่งไปน่ะมึงอ่ะมันรีบมาขนศพตรงนี้เร็ว
อืม
ไปไว้ที่ท้ายผมคุยกับมันแล้ว
ครับ
โอ้โหคุณเต้ ถามคำหนึ่ง เป็นคุณเต้คุณเต้จะไปปะ
โอ้โฮ ไม่ไม่ ไม่นะครับ
ไม่ใช่ไหมแต่ไอ้สองคนนี้มันต้องไป
ทำไมอะ
เพราะกงอ่ะเป็นคนสั่ง
อ๋อ
กงอ่ะใหญ่ที่สุดในตรงนั้น
ถูก ถูก ถูกใช้เออ
ถูกใช้ยังไงก็ต้องไป
ครับ
พอไปแล้วก็ แบกตอนที่มึงแบกแบกแบกไปอ่ะ
อืม
นะแล้วพอไปวางแล้วก็มัดอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็รีบวิ่งกลับมา พี่ก็เรียกมันมาถามเฮ้ย พวกมึงเป็นไงบ้างวะ โอ้บอกมันก็เล่าโอ้ย
อืม
ตอนที่ยกเขาไปไว้ตรงท้ายแพอย่างเงี้ย มีเสียงโอดโอยแล้ว กลิ่นก็แบบโอ้ยสุดยอดเสียงเขาบอก ขอบใจนะ
อืม
ขอบใจนะ3 ครั้งอ่ะ
ครับ เหมือน
แล้วพอเสร็จก็มัดเสร็จปุ๊บมันก็รีบวิ่งกลับมานะครับแล้วพอมาถึงจุดคราวนี้ไอ้แพเราอ่ะมันพอมีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องแบบ
เออ
เข้าท่าเพื่อที่จะแจ้งความถูกไหมคุณเต้
อ๋อใช่ครับเรื่องใหญ่นะเจอศพอะเออ
เพื่อ ใช่ พอเราเทียบท่าอะไรแล้ว อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เอาเรือเล็กเข้าฝั่งแล้วก็แจ้งที่หมู่บ้านตรงที่เรา ต้องผ่านมาบางทีเนี่ยคือซื้อเสบียงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย นะครับ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่ แจ้งความอะไรไปแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราได้ยินจากผมบ้างว่า ผู้คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
อา
แล้วผู้ชายคนนี้หายไปจากหมู่บ้าน 3-4 วันแล้ว
ครับ
ซึ่งหลังจากที่ ได้ยิน คนในหมู่บ้านเล่า แต่สภาพศพ 3-4 วันโอ้โหครึ่งตัวหายไปมันก็ไม่ใช่เนาะ
อืม
แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีตำนานของมันอยู่ ชื่อว่าคุ้งนางลอ
อ๋อครับ
ซึ่งตรงที่หมู่บ้านนี้เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นที่ของ ผู้ว่าราชการสมัยนู้นนะ
อืม
แล้วเป็นคนที่เจ้าชู้ แล้วก็มีเมียหลายคน
ครับ
นะครับแล้วพอ ผู้ว่าไม่อยู่จะมีเมียคนหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้าง เป็นคนที่สวยเลย เป็นคนโปรด สุดท้ายถูกเมียหลวงอ่ะ พาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของคุ้งน้ำ
อา
นะ แล้วก็ไปทรมาน
ครับ
ยังไงก็คือทั้งควักลูกตาตัดทิ้ง
ฮะ
แล้วก็มัดอยู่ตรงเสา
ควักลูกตา
ใช่
โอ๊ย
ตัดลิ้น
ตัดลิ้นด้วย
คือมึงสวยนักใช่ไหมตามึงสวยนักใช่ไหม ตามึงสวยนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ มันโหดจังวะเออ
ปากมึงดีนักใช่ไหมก็ตัดลิ้นอะไรแล้วก็มัดติดอยู่กับเสาอะ
อืม
จนคน ยุครุ่นพ่อรุ่นแม่เขาว่าเขาบอกเล่าให้ฟังว่าบางครั้งไปจับปลาก็จะเจอผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
ตามผัวฉันให้หน่อย
ครับ
หาตาฉันมาคืนหน่อย
อืม
ก็คือ ด้วยความที่แบบ คือแกรออ่ะ แกรอให้ผัวแกกลับมาไง
อืม ครับ
คุ้งนี้เลย ชื่อว่าคุ้งนางรอ
คุ้งนางรอ อ๋อ
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่า จะต้องมีคนเหมือนกับเส้นสังเวยทุกๆ2 ปี 3 ปีเนี่ยต้องมีคนเสียชีวิตในลักษณะ คือ ไม่มีลูกตาแล้วก็ลิ้นหาย
ครับ
เหมือนอย่างที่พี่ ตอนที่ว่าเหมือนเอาขาเกี่ยวศพขึ้นมาเนี่ย ลูกตาเขามีปลาชอนออกมา ลิ้นก็มีลักษณะมีปลาไหลหรืออะไร อยู่ข้างในปากเขาอะ
อื้อฮือ
เนี่ยแหละ
อืม
คุ้งนางลอ
โอ้น่ากลัวจังเลยน่ากลัวตอนสุดท้ายเนี่ย น่ากลัวตอนที่เขาจับผู้หญิงคนเนี้ยมาทรมานน่ะทำไมอะโหดร้ายจังอะพี่ศักดิ์
โอ้มัน
แล้วก็เออ
แล้วมัน อ่ะว่าไปว่าก่อน
คืออยากจะบอกว่า ตอนที่พี่ศักดิ์เจออะ ที่ไปนั่งคือจะต้องบอกว่า มันหนึ่งในล้าน หรือว่าหนึ่งในล้านล้านหรือเปล่าที่เรานั่ง อยู่ในแพ แล้วอยู่ๆก็มี ขาเราไปเกี่ยวเอาศพขึ้นมา
ใช่
โอ้ มัน
มันเป็นไปได้เหรอคุ้งน้ำมันใหญ่นะมันไม่ได้เล็กๆนะ
ถูก มันเหมือน มันเหมือนเขา อยากจะขึ้นมาอย่างเงี้ย เนาะ
ใช่ กงก็บอก กงก็บอกอย่างนั้น
โอ้ย น่ากลัวจังเลยอะ
แล้วตรงเนี้ยคุณเต้มันยังไม่จบ
โอ้ครับ
เพราะจะบอกว่าไอ้นี่แค่คุ้งแรก
อื้อฮือ
มันมีทั้งหมด9คุ้ง
อืม
ที่เราจะต้องผ่านแล้วก็ต้องเจอ
ครับ
นี่แค่คุ้งแรก
โอ้ย หมายความว่า
ยังมีเรื่องต่อจาก
อืม
คุ้งนางรอ
ยังมีคุ้งนางต่อจากคุ้งนางรออีก
ใช่และชื่อ
โอ้
เรื่องที่สองคือคุ้งกาเหว่า
คุ้งกาเหว่า อ๋อ
ใช่
หมายถึงว่าเดี๋ยวพี่ศักดิ์จะเป็นต่อคราวหน้า โอ
ใช่
้
อันนี้แค่เอามาให้น้ำจิ้ม
ย เอา นี่ขนาดคุ้งแรกนะฮะเจอโหดขนาดนี้ โอ้แล้วคุ้งต่อไปยังมีอีก9คุ้ง โอ้รอ
ก็คุ้ง
รอเลยฮะ
ตอนนี้เหลือ8ถ้าได้มาเล่าอีกก็จะเหลือแค่7คุ้ง
เออได้ฮะ
และพยายามจะไม่ให้หายแล้วจะ เล่าเรื่อย
ครับได้ฮะพี่ศักดิ์กลายเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ผมเริ่มฟังเป็นซีรีส์แล้วนะของพี่ศักดิ์เนี่ย
ๆนะ
เอออย่าหายอย่าหายไปนานนะพี่นะ
ก็แล้วแต่เต้ติดต่อมาถ้าพี่ว่างพี่จะมาเล่าให้ฟัง
โอเค ได้ครับโอเคนะครับ
นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน
แล้วก็ โอ้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับพี่ศักดิ์
ฟังให้สนุก
สนุกฮะเรื่องนี้สนุก
นะครับฟังให้สนุก
อืมนะครับแล้วก็ขอบคุณ
นะครับเพราะว่า แต่เดี๋ยวเที่ยวหน้า นะครับ
ได้ครับพี่
จะ
โอเค
จัดให้เต็มๆเลย
โอ้ได้ได้
อันนี้ก็ถือว่าเต็มนะ
ได้ครับแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วพี่ศักดิ์นะฮะแล้วก็ก่อนวางสายพี่ศักดิ์ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะพี่
นะครับ อ๋อเช่นกันครับคุณเป้แล้วถ้า ไม่ผิดพลาดยังไงเนี่ย พฤหัสหน้าจะมาต่อให้เรื่องของ
โอเคคุ้งที่
คุ้งกาเหว่า
คุ้งกาเหว่านะโอเคครับพี่ศักดิ์ขอบคุณมากครับพี่
นะครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ